มาแล้ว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 
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้
โอ้มีเกิน
เรื่องตก โอ้ยมีเปลี่ยนสีด้วย วันนี้ <laughs> เรามาดูพลุที่ pattaya นะครับก็เลยมาพักที่โรงแรมพัทยาซีวิวโฮเทลนะครับ เรามาดูที่ ห้องเป็นแบบไหนบ้างนะครับแบบที่เราจองเนี่ยเราใช้สิทธิ์ ไทยเที่ยวด้วยกัน นะแล้วก็เราเลือกเป็นห้อง deluxe วิวมหาสมุทรนะตอนนี้เห็นพลุแบบเต็มตาเลยจะได้ไม่ต้องไป เดินลุยกับพวก ลุงป้าน้าอากันข้างล่างเด็กๆซ่อนอยู่หลังม่านนะแต่เรายังไม่สนใจเราสนใจห้องก่อน ห้องเป็นเตียงแบบ twin bed นะครับเราดูก่อนเลยเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีคีย์การ์ดให้2ใบนะครับหลังจาก ใส่เข้าไปแล้วก็แอร์ เย็นฉ่ำเลยนะครับดูห้องน้ำก่อน ห้องน้ำเป็นตู้อาบน้ำนะครับไม่ใช่อ่างนะถ้าเป็นแบบอ่างก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะเป็นห้องอีกประเภทหนึ่งซึ่งเราจองไม่ทันปกติบ้านเราเวลาจองที่พักแล้วเน้นอ่างไว้ก่อนเพราะบ้านเราติดอ่าง <laughs> พูดกันไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกตะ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  <laughs> ติดอ่างกันใหญ่ อันนี้ เป็นแบบ rain shower นะครับ ดู มีน้ำอุ่นน้ำร้อนไม่มีที่นั่งนะเป็นตู้กระจกใส แล้วอ่างล้างหน้านะครับตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์วางใส่พวก แชมพูนี่ตู้เสื้อผ้านี่เห็นไหมบอกแล้วว่าติดอ่าง นี่มี ชุดผ้าคลุมอยู่2ชุดนะครับจ๊ะเอ๋นี่ไงมีรางปลั๊กเนี่ยมีเต้าเสียบนะแต่ไม่มีพอร์ต USB ให้มีน้ำให้2ขวดอันนี้เป็นเมนูนะครับ เป็นราคาชาวต่างชาติเก้าอี้ไว้นั่งรับลมมีราวตากผ้า คืนนี้เราจะมาดูพลุนะครับนี่ ข้างหน้าเป็นถนนนะครับเริ่มมีคนมาเดินแล้วอะ เห็นไหมตรงนั้นเป็นโป๊ะที่สำหรับคืนนี้ เขาจะดูพลุกันแล้วก็ทางหน้านู้นเป็นแหลมบาลีไฮนะตรงที่เป็นคอนโดที่กำลังจะโดนรื้อ มาดูบรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับตอนนี้ก็ประมาณสักเกือบ5 โมงเย็นละ นะ คนก็เริ่มทยอยมาที่หาดแล้วแต่เราคงไม่ไปดูถึงหาด ตรงนู้นหรอก ดูก็ดูอยู่ตรงห้องนี้แหละนะครับเพราะว่า เด็กๆมาด้วยแล้วก็คนเยอะเลยไม่อยากที่จะให้ ไปเบียดกันนะตรงนี้เป็นวิวที่สวยนะพระอาทิตย์ตกดิน นี่ตกแล้ว ชีวิตยามเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปซื้อของขึ้นมากิน แล้วก็นั่งดูพลุสบายใจเฉิบ <laughs> โอเคเนาะ นี่คือร้านอาหารภายในงานนะครับนี่โอ้โห นี่ข้าวหลาม ของกินเพียบ นี่เกาลัดครับ นี่ไก่ทอดอิสลามนะสีไข่ปลาหมึกทอดนะ โหนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ มาแล้ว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 
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ
โอ้มีคน
้ มาแล้วครับพลุ หลังจากที่รอคอยมายังไม่จบ
จบ บอกจบ
<laughs> ยังมีอีกเยอะแหมนี่เพิ่งเริ่มต้นโอ้
เออ
เสียงดังป่ะเสียงดังป่ะ
โอ้
สวยสวยสวย
เฮ้ยนี่มีหลายสีเลยอะ
ใช่นี่นะโอ้โห ขึ้น ว้าว
มีคุณมานั่งนี่สิลูกนั่งป่ะ หรือไม่นั่ง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ โหหลายสีเลยอ่ะหลายสีเลยเห็นไหม
โอ้วันนี้สามสีเลย แม่ก็สวยด้วย กล้องแม่ก็สวยแล้ว
อุ้ย อุ้ยเป็นตากบเห็นไหมรูปกบเป็นรูปกบเป็นรูปตัวการ์ตูนเลยเมื่อกี้เนี่ย เออ อันนี้เป็นพลุชุดที่สองนะ อู้ เสียงดังลั่นเลย เสียงดังสนั่น
นั่นน่ะตึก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 อันนี้สวยอ่ะ
โอ้โห เอออันนี้สวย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 
เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมต้นปาล์ม
รอ
มีชื่อ
เนี่ยโอ้โห สูงสูงสูงมากเลย นี่สูง โอ้โห ตูมโอ้โห ดิ่งเข้ามาดิ่งเข้ามาจนคนดูเลยอ่ะ โอ้โหสุดยอดอ่ะ ตอนนี้เราย้ายมานั่งอยู่ตรงชายหาดนะครับเนี่ย เด็กๆก็เล่นทรายกันสบายใจเฉิบเลย ตรงนี้ถ่ายย้อนแสงหน่อยหน้าอาจจะไม่เห็นนะตอนนี้ดูคนที่นั่งอยู่บนหาด เยอะแยะไปหมดเลย ดูดิ นี่คือชายหาด pattaya เลยนะ เมื่อกี้เรานั่งดูอยู่บนห้อง ไม่สะใจพอ เรามาดูตรงริมชายหาดเลยแล้วกัน ตอนนี้รอดูการแสดงพลุชุดที่3อยู่นะครับ คนเยอะแยะเลยดูสิยังมีคนเล่นทะเลอยู่เลยอะ โอ้โหสุดยอดเลยอะ เอากำลังวังชามาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวดูสิ มาแล้วครับตอนนี้มาแล้ว นี่ขนาดเรานั่งใกล้ ตอนนี้เรานั่งอยู่ตรงหน้าหาดนะครับนี่ เด็กๆก็นอนดู <laughs> เด็กๆนอนดูเด็กๆนอนดูมองไม่เห็นแล้วนะมืดหมดเลย ดูนะสวยเนาะสวยเนาะเวลาฝนตก อุ้ย นี่เปลี่ยนสีด้วย
สะเทือนเลย อันนี้ก็สวย
โอ้โหซ้อน โอ้
หมดแล้ว
โห โอ้นี่แหละยิ่งใหญ่นะ
เหมือนมาแตกที่น้ำ แตกที่น้ำ โอ้
โอ
จบแล้้ว จบมีคุณตบมือให้เขา
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เลยนะยิ่งใหญ่
มีคุณตบมือให้เขาด้วย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอด
ไปเข้านอน
มีบนน้ำด้วยอ่ะ นี่คือเด็กยักษ์ในตำนาน ไหนดูสิทำอะไรอยู่อ่ะ อ้าว ผลล่อนทองหาทองอยู่เหรอ เจอทองป่ะ <laughs> อุ้ย หนูทำอย่างเงี้ยแล้วหนูจะเดินไปไหนได้อ่ะหนูจะต้องติดอยู่ที่หาดทราย pattaya แน่นอนเลยเนี่ย ฮะไหนลองลุกสิลองลุกสิ น่าจะทำแบบว่าติดติดติดอะไรอย่างเงี้ยจะได้ฮา ถ้าเจอทองแล้วเอามาให้เตี่ยนะรู้ป่ะ
ที่ไหนของ
อันนี้มันหอยโถ พามาดูห้องอาหารนะครับนี่กว้างขวางเลย จุคนได้ก็น่าจะเกือบ100นะคนนะ นี่ เด็กๆนั่งรอกินข้าวกันอยู่นี่โต๊ะเขาจัดสะอาดเลยเห็นไหมเด็กไม่ต้องจ่ายเพิ่มนะกินได้เลย เด็กเรามีเด็กโต7 ขวบแล้วก็4 ขวบพามาดูอาหารเช้ากันนะครับนี่ น้ำสับปะรดครับน้ำส้ม ชุดกาแฟก็มีมาตรฐานเลยนะครับเนี่ย เพียบเลย อาหารเขาจัด สะอาดนะ ชุดขนมหวานนะครับเนี่ยแล้วก็มีผลไม้ มีให้กินกันให้เต็มอิ่ม ชุดสลัด อาหารสั่งได้ อาหารเขาปิดมิดชิดเลยนะครับ สะอาด